เอาครับพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านก็ได้อยู่กับบามีละค่ะยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับคุณพ่อเพียของเฮา มื้อนี้เป็นบุญเดินบ้านบุญเดือนสามบุญเขาจี้พี่น้องผม อืม ตึกแหอยู่สา เอาปลาไปเฮ็ดน้ำซั่วข้าวปุ้น เอาปลาไปเฮ็ดน้ำซั่วข้าวปุ้น กับคุณพ่อ รามอ่า พ่อหำอ่าโดยมากเขาสิเอิ้นเขาสิเอิ้นเบิดบ้านกับออรามออรามแต่ว่าคันเป็นรุ่นลูกแบบพวกบ้ามีนับถือเป็น พอเป็นได้หักจังสีกะต้อง พ่อหำเขาสิติดปากกันแนวนั้นก็เห็นหลายคลิปแล้วนะครับเนาะที่พ่อหำได้ออกกับเฮา ยังฉกกันอยู่ดินี่เกษียณแล้วยังฉกกันอยู่ดิ ห่วยไอ้บ่ได้ว่านความต่อสมองคุณพ่อ อันนี้เป็นหน่วยไว้กอหมูเด้อนี่แต่ว่าล้วนไปเบิดล่ะ นี่ ต้นนี้เป็นหน่วยไว้กอหมูแล้วก็สุก ไว้กว่าหมู บ่ได้กวมต่อเนาะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวสิเบิ่งอยู่หันบ้ามีสิพาไปเบิ่ง ง่ายๆสบายสบายตึกแห เอาปลาอยู่สาบางคนก็ว่าขวางตายบ่แม่นเด้อพี่น้อง ปลามันมุดตมดีแท้ดิอย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อ แม่นว่าแตะของตายบ่แม่นเด้ โจกอีกเป็นหยังล่ะคุณพ่อนี่ ปุ๊บโจกแล้วปล่อยเนาะพ่อหำ โอ้ถมเลยบ่อืม
ไม่เลยละ
อืมอืมอืมนะถมกะถม มีวะ มีพ่อตัวมันก็อยู่ในนี้ละคันว่างซั่น ติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องผมเบิ่งความมวลซืนโฮแซวสุข กายสุขใจสไตล์อีสานบ้านข่อยเองทางยโสธรภาคอีสานของเฮาพี่น้องผม
ธรรมชาติของบ้านเฮา
อืม วิธีทางการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะครับเนาะอันนี้ อืม จริงๆคันเลื่อมขาตั้งกล้องใหญ่ๆนั่นก็ได้ขาตั้งกล้องมาสบายเลย เอี้ยนนี่สิมีบ่คิดว่า มีเนาะครับเนาะมีคู่ปี อ้าวมีโกนอยู่พี่น้องเดี๋ยวใส่ผ้าอัดโกน โจมขึ้นมาโจมขึ้นมาคุณพ่อ อืมกสิคุณนาคุณตากันดีแล้วเนาะทีมงานสวของเฮาบ่ว่าสิเป็นคุณพ่อเพียกอ่าราคาพ่อหำของเฮา เจ้าของลาบงัวสูตรอ่าสกลนครเอ้ยสูตรนครพนมไหม ครับ
พ่อดองพ่อดองกำลังมา
พ่อดองกำลังมา ลงน้ำน้ำกัน เอ่อคุณพ่อมูลของเฮาสะเอิกมาแล้ว คำว่าบุญเดือนบ้านอ่าบุญเดือนสามบุญเขาจี้นี่ มันเป็นช่วงเวลาที่
มันโหดตัวนี้ถือฟาดบ่วงมันตัวนี้
อืมบ่วงหนูยังไปอยู่ในน้ำ
บ่วงผู้ใดเนาะมาใส่แผ่นบัด
บ่วงหนู ใช่ไหมหอแนะนำ
เย็นว่าไปสูบปลาได้ฮอดแหวะ
ได้ฮอดแฮะ
โอ้ยสวย
เอาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเบื้องตอนเบื้องตอนเอาปลาขึ้นพี่น้องผม
คือว่าทันวะ
ได้เฮีย
ไปสูบปลาได้หอดแหวนั่น
มันอยู่หรือ
อืม
มาได้เฮีย เดี๋ยวขาดขาดเรื่องหลัง
ค่าสมองคืออย่างนี้
บ่บ่ขาดแนวอัด
โอ้ย
อัดมาท่านได้
อัดบ่ทันได้
ท่านได้ยัง
โอ้ยว่าสิมาจะโดนแล้วมัน
ดังไฟแล้วได้จี้แน่นอนพี่น้องผมตามคอนเซปต์ของเขาเลยพี่น้อง
เอา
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 รุ่นรุ่นเอาขึ้นมาคุณพ่อให้เบิ้งน้ำเนี่ย
รุ่นรุ่น
มามามาคุณพ่อภายในจกกล อื้อหือ กวนเป็นกวนร่วมด้วยคุณพ่อหมูนของเฮาเนาะครับทีมงานสวของเฮาพี่น้องผมอืม
เพื่อว่าเท่าปานพูน
อืม เอา ครับทีมงานสวของเฮา
เมียนว่าแล้วมันคือ
หืม โจมโกนพี่น้องโจมโกน
โจมโกน
อืม
โกนนี่ ว่ามันเอ็นโกน
อืม
ขาดแล้ว
อืม
เจ้าฮะ
นั่น บ้า มันต้องมีละตัวทอเขียนขันต่ำโลกลัวสองโลก็ว่ากันไป ขันสิว่าสามโลมันปฏิบ่หลมโกน ฟังทางนั้นก็งุ่มกันได้กำข้อเอื้อนให้แล้วคุณพ่อ ให้สมาชิกให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งกันเนี่ยทางยโสก็มีป่าคือกัน
บ่อนเยอะนี่ว่า
ว้ายมีเสียงพี่น้อง
เสียงสิ
มีเสียงอยู่มีเสียงอยู่
เสียงอาทิ
เอาคำไปทางพูดเอาคำไปทางพูดเอาไม้คำไว้
อา
เออ เออปล่อยมันลงไปอย่างนั้นละครับ
ปล่อยน้ำลงกัน
อืม
เสียงอาจจะมาอาจจะมี
มีเสียงคือเสียงน้ำบ่วะ
เสียงปลาเนาะ
แม่นบ่แม่นบ่คุณพ่อ แนมแนมเข้าไปปลาปลากระเดิด หืม
ดังชวดนั่น
หืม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 
ปลาเขียงก็ว่าปลาเขียงเงี้ย
ยังอยู่ด้วยกวน เบื่อ เอาเบิดคู่ปลาแล้วครับพวกเจ้าว่าเอาคอยสิเอา
น้ำมันออกดูดิ
เบิดไป
น้ำมันออก
ต้องปล่อยห่วยกันปล่อยไรทางพี่ก่อน
เออเดี๋ยวจะคอยเอา เห็นไหม น้ำไหลออกมาปลาก็สิไหลออกมานี่ก็ตัว อุ้ยนี่ตะคอย
มันดังบัวเบียอยู่ดีบางอัน
ก็ถูกคือ ที่มันมือที่ยันเยอะ
ห่วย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 เอี้ยเป็นเอียนอัดจีเอียนแท้ๆบาทนี่ จีเอียนแท้
เป็นมือมือที่ปลาดุก
ๆอืม
รุ่นสวมันแข็งแรงดีมันธรรมดา
แม่นแล้วว้ายนุ่มหน่อยซ้ำได้ซ้ำมันสิสู้รุ่นเฮาได้ยัง เอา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 ยางห้องอยู่บ่ซุปอยู่บ่ต้องซุปมั้ง
บ่ออกเลย ฟังเสียงปกปอกอยู่ต้องว่าปลาอยู่ มันจะไหลของมัน
มันมีบ่ล่ะคุณพ่ออยู่
นี่ตัวหนึ่ง
สั้นลงมาสั้นลงมาตัวเดียว ตัวเดียวกันเราใจก็มู่แล้ววะ ฮะฮะสั้นลงมา อืม
โอ้ย
อืมค่อย
อันนี้นะเอาใหม่มาแง่เหรอ
นี่เด้นี่เด้นี่เอ้า
ง่ายโพด
ฮะ ลงมาแล้วระวังหันเสียงมันแลนอยู่ เออ เออ
ว่ากันเถอะวะ
ว้ายมันตำไอ้กอแกกอแกกอยู่นี่แหละบ่หัน เลี้ยวเห็นบ่
เห็นปลาดุกปลายังหัว
ปลาดุกบ่
จักมันปลายัง
สลิดบ่ อืม
เย็นปลาผมตัวเรียนอยู่มัน
<laughs> ไปเช็ค
อีหยัง วู้ยแม่บักใหญ่เลย โอ้ยมันจะมีตัวเดียวนี่นะ โอ
แม่ใหญ่ปานนี้ก็บ่ได้
้ เห็นอีกบ่เห็นอีกบ่เอาเอาไผ่ชั่วรถไผ่ชั่วรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายทางนั้นถ่ายทางนั้น ตัวเดียวนี่บ่
เห็นตัวเดียว
โอ้ย
เดี๋ยว
บ่แน่ดิ
สงสัย
เออ
แต่น้องไหนที่จะเนาะเห็น
ทางพี่ห้วยห้วยแล้วทางพี่ห้วยห้วยเบื้องหน้ากันฮู้ฮู้ฮู้แล้วพี่น้องทางพี่ฮู้ฮู้ฮู้แล้วพี่น้อง กับ อี พี แรกของเฮา กับ อี พี แรกของเฮาบ่แม่นบ่แม่นกำหำกันแม่นบ่ครับผม บ่แม่นกำหำกันโอเค
ปลาปลาสลิดนี่ได้ก้อยแห่แล้วอยู่ในปลาอยู่ในหางเนี่ยนี่
โอ้ย
อยู่ในแหนี่ สลิดหลายเลยบ่ครับ
ตัวตัวตัวเนี้ย
ก้อยปลาแท้ๆโอ้ยก็อย่าว่าออกถูกเว้ย
แต่ว่าปลาสลิดนี่หลายอยู่
เอามือปีนั่นปี
รุ่นตื่นเต้น
ปีนั่นที่นี่
เอา
คลองคลองตั้งนี่นี่
อืม
ออกเดี๋ยวเจอฝามาเผา
อืมจังเผาจังเผาคุณพ่อ
บุกต้นนะต้นก็ฝามาเผา
อืม ต่อ อี พี สองจังเผาเดี๋ยวผมอ่าไปเผาแล้วผมดูแลเบื้องให้ แย่งให้โอ้ว้าวย่อคือจังน้อยดูคุณพ่อมีปลาซ้ำใดอันนี้ตึกเทียเดียวแม่นบ่นี่
แม่น
เทียเดียวเทียเดียวได้ซ้ำนี่เราเบิ้งอยู่ในแหสีซ้ำใด พี่น้องเอ้ย
แนมให้ใส่หน่อยนะห้ามดูดูนะ
หืม หืม เออเดี๋ยวผมเบิ้งให้ครับ
ปลาปลาสลิดตัวนี้เนี่ย
ว่า
เฮ้
โอ้ย
อืม อืม ได้คือเก่า
ออก
อืม
บ่พอให้ออก
สลิดนี่ละจี้แซ่บ
ก้อยกระเทียบสลิด
บ่เสียดอก
อืม
ไหวบ่เป็น
อืม
ไหวบ่เป็น
อืม
ออกแล้ว
ว้ายปลาควาคือหยังออกน่ะ
ปลาคอ
โอ
ปลากลมมั้นออกมันมีตัวนึงอยู่หันไล่กันไล่อยู่หันนะ
โอ้พี่น้องแต่เสียดาย
ปลาสลิดนี่มันตาขาวกินรอดกัน
แต่เสียดายพี่น้องผมแต่เสียดายพี่น้องผม อืม
ไม่เยอะเลยที่นี่ตะปู
เอารุ่นกันรุ่นกันว่าเพิ่นสิเอาปลาหยังขึ้นมาพี่น้อง รุ่นกันว่าเพิ่นสิเอาปลาหยังขึ้นมา เฮ้ยโอ้ดุกใหญ่ดุกใหญ่ลงน้ำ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 โอ้ โอ้ยเนาะ อย่าโทษข่อยเด้อ โอ้ยผู้หนึ่งก็ตายอยู่มีไว้เนาะไง ลงต้อหน้าต้อตาครับว่าพี่น้องว่า ลาบอิ่มเบิดบาน
ปลาสลิดนี่ เหยียบเฮ็ดเลือดเดียวเนาะ
โอ้
เดียวทอด
มันก็งามกว่าอีหลีตัวบังหันน่ะเจ้าก็ว่าปลาดุกอยู่เนาะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแผ่นกล้องมาทางพี่แง่อีกยังบ่ ยังบ่แง่แล้วโอ้ยเมียอยู่เมียโอ้ยดุกดุกดุกอีกดุกอีกดุกงามโอ้ยพี่น้อง
นะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัวบังหันสิเอาได้บ่ละบาทนี่
ได้
ได้คือกันเนาะ
เอออย่าตีกันลูกอย่าตี
ว่านแหเอา โอ้ยดุกใส่งามๆพี่น้องกะว่ามันมีตัวเดียวว่ามีก็ได้ ขออภัยได้หลาย อืม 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 อืม
กากับว่าล้มกา มาต้องบุย
อืม ลงมาอีกแล้วพี่น้องลงมาอีกแล้วโอ้ยเสียดายตัวแรก อุ้ยตะดุกงามๆพี่น้อง อุ้ยดุกงามๆ ตัวที่อ่าตัวแรกนี่ลงน้ำเนาะเห็นเห็นน้ำกันอยู่แล้วพี่น้องเนาะ อืม เออครับผม
หนาวจะ
โอ้ เดี๋ยวแพงให้เดี๋ยวแพงให้ เดี๋ยวบริการ โชว์ปลาเนี่ยโชว์ปลาเนี่ยผู้ใดใดนั่นน่ะ เบ้ยพี่น้องคุณ
ข้อมูลแล้วยังไปไฟ
ได้ได้ได้ครับไม่มีปัญหา อืมอืมเอาทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อนความมวลซืนหัวแซ่เขาต้องต่อเนื่องเขาต้องต่อเนื่อง เอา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 พี่น้องคุณพ่อบอกว่าอีหยังที่เด็ด อย่ากระพริบตา มันเป็นแนวไหนอย่ากระพริบตา ฟังทางปุ่นเอาแหขึ้นแล้ว เอา เอา บอกนี่เลยว่าปลาอีหยังกันเสี้ยนจริงนะ
ปลานิล
ปลานิ่นไงบู๊ยเอ้ยอ้าวพี่สิก็มีวะ ตัวนี้ละสิจี้
ได้
ครับ ปลาปลาธรรมชาตินี่ปลานิ่นพอมันมาแต่ไสวะ
ปลาปล่อยตัว
อืม
ปลาเลี้ยงปลาปล่อย
ใหญ่ใหญ่กว่าหมูใหญ่กว่าปลาดุก
อืม
ใหญ่กว่า
เพราะว่าแผงหลังบ่
แพงหน้าแพงหลังใช้ไปหน้ากระเถือกไปท้ายหลังกระเถือก
อืม อืม เอาพี่น้อง เอาเอา ด้วยใจระทึกกันแล้วกัน ตึกแหกินเข่ายุทธงยุทธา โช่โช่ หลุดว่าเป็นหยังกันได้โช่แล้วผมบ่เสียใจดอก มา มา เอา โอ้ยอ้าวเอ้ยว่าไม่อยากโทษข่อยอย่าโทษข่อยนะข่อยเข้าเรียนที่ซื่อเนี่ยเอาว่าหลุดกับว่าเป็นหยังนั่น โอ้ยมาเฮ็ดให้ เอฟ ซี เขาตกใจว่าที่ว่าย้อนว่ามีอีกว่าก็หาวเด้ อืม ที่เด็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่เด็ดผ่านไปแล้ว ทางพุ่น เดี๋ยวลงลงทางพี่เอาไปต่อ อี พี สองแล้วก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกินกันมีอีกบ่คุณพ่อน่าจะมีอยู่หรอกเนาะ อืมอืม ขันสู้นบอกนี่เด้อ สุดแล้ว อืม ดุกบ่ตัววังหันในแม่เนาะ เอาเจอกันอีพีนะพี่น้องผมให้ชมความเล่าใจไปกันตะเพียงซ้ำนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ ว้าว ว้าวว้าว
เขาบอกพ่อว่า
ตึกแล้วเฮาก็มาจี้กินเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่นกินกินนี่บ้างเออ
นี่ สลิดซีนหวานหวาน
เดี๋ยว
อืมสลิดซีนหวานหวาน
เออเจ้าของจะย่อมมันเจ้าของจะมาพ่อพ่อพ่อเจ้าของบอก
จี้ใส่กันกับสีรวมโดยคุณพี่จิม พ่อหำหรือว่าออล่ามของคุณพ่อมูลเดี๋ยวบามีผ้าจี้อีก
ที่จริงมันบ่ได้บ่เป็นแต่บอกเขาเจ้าหรอกมันหาอยากกินธรรมดาพ่ออยาก
มันหวานตัวมันไม่
หยิกหัว หยิกหัววิธีจี้ทิมลงสังกะสีเลยอืมเอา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  อืม เอาอีกหยิกลงไปอีก
ไอ้ผมบ่เต็มหรอกนี่
เต็ม
อืม
ว่าเพิ่นที่นี่บ่บ่บ่เต็มเลย
เต็มจังได๋จะบ่มาถมอยู่
อืม
เออบอกแต่มันตัวกูแน่ ตัวกูเป็น
แต่ว่าคันที่มันเต็มก็เอาพุ่นแล้วเอาโน่นน่ะลงมา
ไม่นอนเพิ่นดิแต่ของเพิ่นนึงเด้
บ่ได้บ่
จีพี่น้องผม
สองภาค มันคนละดินตรงน่ะ
ไปพุ่นเนาะ
บุญเดือนสามบุญเขาจีเอาความกันเบิดกูบ้าน
ผู้ชาย
บ้ามีคิดว่า เอาคนละมือก็ได้บ่แม่น
บ่ถ้าเป็นเศร้ายาคู่สิติดเพิ่นจังบ่าไปมือใหม่
อ๋อบ่หูซ้ำพ่อไป
ออกไม่
ไม่สามคำเดือน
บ้านได้
ออกไม่สามค
สาม
ครับ
บ้านนี้เอาฝุ่นใส่หน้ากับมือออกไม่สามคำเดือนสามบ่จะฝุ่นใส่หน้าโลด
ฮะ
อืม
แต่ว่าตำบลท่าซัวนี่บ่เอาพร้อมกัน
โอ
ยาคู่สิติดก็ว่าจักละ
้
ำบ่
อืมตำบลท่าซัวนี่สิเอาคนละบัด
อืมแต่ยาคู่ติดเพิ่นก็เลื่อนเป็นมือ
เออแม่นอยู่
อืม
ใหม่อยู่แต่ยาคู่เพิ่นติด
อีสานนั่นคือคือออก
บ่จักบ่จักอีหลี
ออกไม่สามคำในสามเขา
เออแม่น
อืม
เขาเอิ้นว่าออกไม่เนาะ
เออออกไม่สามคำเดือนสาม
ออกออกไม่คือขึ้นสามคำ
อืมเพิ่นก็เอาฝุ่นใส่หน้ากับมืออื่นนี่ล่ะ
จี้พี่น้องผม
อืม
อันนี้จี้แล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เอออย่าบักอากแล้วฮะเอ้ย
อย่าปากกันแล้ว บานลงน้ำบ่ได้เด้อบาน
ห่วย
ตึกแหไปเอาเด้อเขาไปเอาเด้อมัน
เดี๋ยวไปให้
เว้ย
แหไผแหมัน
นวลโคเลย
เมื่อวานเนี่ยนั่นเนาะหาเมียไผเฮียมันพานะเอ้ย
เอ้ย เคยว่าสองผืน
กัน
ไปต้องสามข่อยบ้านนี้
เดี๋ยว
เออนี่ก็ได้ด้วยมันเขาแล้วกัน
บ่เย่คือคนบ่เย่ก็เป็นหน่วยว่าบอกห่วงของเราก็เป็นดอก
ว่าของกูอยู่ให้แหงโดะเขาก็นี่นี่
ว่า
เขาว่า คอยพ่อยูทูบ
หวานเนี่ยเดี๋ยวมันหวานดิ หวานหวานบ่
ครับหวานครับหวานบ่
กินน้ำกินน้ำ
บ่ต้องใส่เกียร์
เออกินน้ำกินน้ำกั้นใจกินน้ำต้องกั้นใจเด้อ
เขาซื้อเขากินนั่นบ่ได้
ว่า กั้นใจกินน้ำเดี๋ยวใกล้เออปุ๊บ รอมันเออกัน กั้น แต่มันไกลมันกั้นใจแล้วคนที่กินน้ำแต่ว่า
ว้าว ว้าว
ช่วงมันจะเออปุ๊บจะ กินน้ำนะ ก็เฮียงพ่อเมื่อไรก็เจ้าประเภท
ซื้อก็เราบ่ได้อยู่เนี่ย
เออ
หนาว แต่ว่าแหผู้ใดก็ไปเอาเด้อบัด
ว่าอย่าว่า
ผมจำได้อยู่ตอนผมเป็นบ้าแว้งนะ ป้านายให้พ่อหำดึกบักสองเศร้าสองบวก
อืม
แห้งละเอือกแห้งแห้งแห้งต้องกินว่า
เออ
หากสัตว์ออกบาดนี่ เอ้ยยังไง
บักทูดเฮียงตัวไอ้พ่อกิน
ฮะ
เราเล็ดบนพระให้อมไว้แล้วก็ เราฝรั่ง
อมไปยังให้เลือดบ่
เออ โอ้ยที่ไหนโอ้ย เรามันเราฝรั่งต้องอมไว้จักจังจังเกิน
เออ
แล้วว่าอมไว้ก็ กลัวปากว่ากลัวเพื่อนว่ากลัวเขา
กลัวว่า
เออ
มันก็ของตายมันบ่แม่นไหวโอ้ยเสียแล้ว
เออมันตัวเนี่ยสินะ
ปลาคอมีมีปลาคอตัวเดียวพอยังเห็นอยู่
ปีนี้อยู่ไสมีดอกจานบอกเด้อพี่น้องเด้อจักน้อยไปแห่ดอกจานกันพี่น้อง ทางบรรดาทีมงานอ่าคุณพ่อสวของเฮาเพิ่น สิพาเขาไปแห่ดอกจาน
ว่าดอกจานอยู่นี่
บ่อยู่หมองปั๊มน้ำมันมันมีสองพัว
อยู่นี่อยู่อัน
ผมเบิ่งนั่นมีสองพัวพอได้
มีอยู่หันมาหลาย
อืมปั๊มน้ำมันน่ะแต่ว่า หมองอื่นบ่ฮู้ว่ามันมีบ่มีเท่านั้น
เอาวางไม่รองเอาวางมันบุญ
ครับ อืม
ก็คืออยู่มองหน้าพ่งอยู่
เออหลายคนแล้วนะคง
ด็อกเตอร์ เดี๋ยวคุณเป็นชื่อมันเป็นยังไงลุงแสงบอก
เศร้าแล้ว อยู่นี่เปลี่ยนครับ
เอาขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้าน
ถ้ามันจะการนอกเราการนอก เรื่องยศ
เรื่องยศเรื่องยศ
ข่อยเอง เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ตึกแห จีปลากินเขาอยู่หน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บัด
ตัวนี้มันเป็นตะหวานเลยเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง
โอเค
เอาเสียบเสียบมึงดู
ครับผม
เนื้อไม่ไม่ของของไม่หวานใส่ดิ
ของไม่หวานทีดีเพิ่นว่าเอาพอหำจัด
ว่าเลย เออว่าก็ดีแหละ
ว้าว ว้าว
ของไม่เนื้อมันหวาน
ใช่ว่าก็ดีแหละ
นะว่าเป็นยัง
มันกินกระดีกระจายเลย
โอ้ย
สไตล์นี้แหละว่านี่
แต่ว่าของแต่ว่าของเก่าบ่หวานเด้อของเก่า
ของเก่าบ่หวานนั่น พ่อมูลบอกว่า
เขาจะหำว่า
พ่อมูลบอกว่าของเก่าบ่หวาน
เขาจะหำไปหำ
อืม
แล้วปลาสลิดข้าบ่สุก
อันมื้องั้นบางเด้หมู่ข่อยพนังทางคนนี้
เออ
ไปเพียนก็ไปกัน
เออ
พอพอไปเพียนเป็นหมู่กับแม่บุญมา
เออ
พนังหมู่ข่อยนั่ง
ห่อนสุดๆอ่ะ
รถเขาจอดไกลพุ่น
ว้าว ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เมียพุ่น
ว้าว
ไป ย่างหอบสามหอบ